สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องโยหรือว่าครูโยนะครับครูฝึกประจำโชว์รูมฮอนด้าพระรามห้านะครับ วันนี้เนี่ยก็ห่างหายไปหลายคลิป วันนี้ผมก็มาในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ ซี อาร์ วี นะครับ ก็จะมาแนะนำเรื่องของ AWD หรือว่า All Wheel Drive ระบบ Auto Four Wheel นะครับ การทำงานอัจฉริยะ การคำนวณ การทำงาน การขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อ สี่ ล้อนะครับ อัจฉริยะตามสภาพการใช้งานจริงนะครับ All Wheel Drive ตัวนี้นะครับ การทำงานแบบออโต้มีข้อดียังไงนะครับระบบการทำงาน โฟร์ wheel อัจฉริยะตัวนี้นะครับ หรือว่าออโต้ตัวนี้นะครับ จะคำนวณตามการใช้งานจริงของลูกค้านะครับ สภาพถนนตั้งแต่ตอนออกตัวเลยครับ ออกตัวเนี่ยเป็น โฟร์ wheel เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีอย่างเช่นว่าสภาพถนนที่มันมีพื้นที่ต่าง หรือว่าเป็นถนนที่มันเปียก ถนนที่มันลื่น ถ้าเราขับเคลื่อนออกไปทั้งสี่ล้อเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันได้นะครับ ป้องกันรถล้อหมุนฟรี หรือว่ารถอาจจะถลายหรือว่าเหวี่ยงออกไปได้นะครับ ขับความเร็วสูง กรณีอย่างเช่นว่าเราขับความเร็ววิ่งทางไกลความเร็วประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับถ้าเราเป็นสวิตช์แบบ โฟร์ wheel แบบกดปุ่มหรือว่าหมุนสวิตช์เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของกลไกเรื่องของฟันเฟืองได้ แต่ว่าระบบ Auto โฟร์ Wheel เนี่ยเขาจะคำคำนวณให้เราอัตโนมัติเลย ช่วงนั้นไม่ว่าเราจะเป็นเร่งแซงเข้าโค้ง หรือว่าเราขับไปเจอสภาพถนนที่ต่าง หรือว่าเจอน้ำนะครับ ระบบจะทำงานเป็นแบบ two wheel drive ก็ต่อเมื่อมีการขับความเร็วคงที่นะครับมากกว่าครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไป เน้นนะครับว่าความเร็วคงที่มากกว่าครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไป ระบบจะขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับ แล้วก็สองล้อหลังก็จะเป็นอิสระลอยตัวไปนะครับ ทีเนี้ยใน ในส่วนของเจ้า ซี อาร์ วี ตัวใหม่นี้นะครับ เราสามารถดูการทำงานของระบบ โฟร์ wheel ของรถเราได้นะครับเราดูได้ว่าขณะนี้รถของเราเนี่ยการทำงานของ โฟร์ wheel เนี่ยน้ำหนักไปที่ล้อหน้าล้อหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับ ในส่วนของการการดูตรงนี้ดูผ่านหน้าปัดเรือนไมล์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเปิดโหมดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ลักษณะการสังเกต ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูมาตรวัดหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ว่าไอตัวการสังเกตสัญลักษณ์ตัว โฟร์ wheel เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับครับ สมมุติว่าหน้าจอเรือนไมล์ของเราอยู่เมนูนี้นะครับ ก็คือดูการขับขี่ของรถนะครับ น้ำมันที่มีอยู่วิ่งได้เท่าไหร่ ก็ให้มากดสัญลักษณ์รูปตัว ไอ นะครับ หรือว่าปุ่มมิดของเราตัวนี้นะครับ เพื่อออกไปสู่หน้าจอเมนูหลักนะครับเมื่อไปสู่หน้าจอเมนูหลักแล้วเนี่ยครับ ให้กดปุ่ม ไอ เนี่ยครับ ปุ่มมิดนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงรูปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโครงรถแล้วก็รูปล้อตัวนี้นะครับ กด enter เข้าไปนะครับอ่าก็จะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ จะมีด้านซ้ายขวานะครับ แล้วก็หน้าหลังนะครับสี่ตำแหน่งตรงกับล้อเลย ตอนตอนนี้เนี่ยรถจอดนิ่งอยู่นะครับ จะไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ แต่เดี๋ยวถ้าพอรถเคลื่อนนะครับ ก็จะมีลูกศรวิ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองขยับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับอ่า แสดงว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมขยับรถออกไปเนี่ยรถจะทำงานหลักโดยสองล้อหน้านะครับคู่พร้อมกันเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ราบพื้นที่เรียบนะครับแต่ถ้าผมกดคันเร่งเร่งแซงหรือว่าเป็นทางเนินชันเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยล้อหลังก็จะล็อกแล้วก็สัญลักษณ์ลูกศรเมื่อกี้ที่ขึ้นอยู่เนี่ยก็จะมาจับที่ล้อหลังด้วยนะครับ ครับผมก็ในส่วนของเราเห็นเรื่องของการทำงาน All Wheel Drive ไปแล้วนะครับเดือนนี้ผมมีแคมเปญพิเศษนะครับในส่วนของเจ้า ซี อาร์ วี เนี่ยดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นสี่ปีเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ลูกค้าเก่า Honda นะครับนำสำเนาเล่มมาทะเบียนรถมาแสดงเนี่ยก็ลดไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่าของ Honda Leasing นะครับลูกค้า You Are the One เนี่ยก็จะลดลงไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยลดสูงสุด ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็สำคัญเลยนะครับช่วงนี้เราเดินสาย เดินทางโดยรถส่วนตัวเนี่ยก็ย่อมจะปลอดภัยนะครับรถครอบครัวคันนี้เนี่ยก็เดือนนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบทั้งตัวห้าที่นั่งแล้วก็เจ็ดที่นั่งนะครับหลากหลายสีเลยส่วนแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งก็อยู่บ้าน จองรถ นอกจากได้โปรโมชั่นที่หลากหลายแล้วนะครับเรายังมีพิเศษนะครับบัตรน้ำมันให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้สำหรับลูกค้าที่จองผ่านช่องทางออนไลน์ของเราทุกทุกช่องทางนะครับก็ตรงนี้ได้ไปเลยบัตรน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะครับก็ยังไงสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนยังไงเนี่ยก็ฝากมาในหน้าเพจของเราได้นะครับยินดีให้คำแนะนำหรือว่าให้การช่วยเหลือนะครับ ในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรุ่นไหนหรือว่าการดูแลรักษารถแบบไหนนะครับผมแนะนำตรงไหนยังไงเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ